วันนี้จะมาแนะนำสูตรการกินอาหารที่ได้รับการจัดอันดับโดยนิตยสาร US News ว่าเหมาะกับการลดน้ำหนักอันดับ 1 2 ปีติดต่อกันปี 2018 และปี 2019 ด้วย และที่มันเจ๋งสุดๆ คือเหมาะที่จะใช้ในการดูแลคนเป็นโรคเบาหวานนี่อยู่อันดับ 6 ช่วยในคนเป็นโรคหัวใจอันดับ 6 ทำตามได้ง่ายอยู่อันดับ 2 และถ้าพูดโดยภาพรวมมองทุกด้านเลย สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีที่สุดอันดับ 4 นะครับ วิธีการนี้สูตรนี้เรียกว่า Weight Watcher ครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่อยากรู้ว่าสูตรไหนเหมาะกับการลดน้ำหนักที่สุด แล้วพอเจอชื่อสูตรเข้าไปเนี่ยถึงกับงงอะอะไรคือ Weight Watcher วะ ไม่เคยได้ยิน ก็เลยเข้าไปศึกษาข้อมูลแล้วก็พบว่า Weight Watcher เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อสูตรการกิน แต่มันเป็นชื่อของโปรแกรม หมายความว่าถ้าเราอยากลดน้ำหนักด้วยวิธีการนี้เราต้องเสียเงินเป็นสมาชิกเขาเข้าโปรแกรมกับเขาแล้วโหลดแอปพลิเคชันเขามาเพื่อใช้งาน ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยผมลองพยายามโหลดในแอปละมันไม่มีแต่เราเข้าเว็บไซต์ไปดูได้นะครับแล้วผมก็เลยได้ศึกษามาว่าอะไรทำให้โปรแกรมเขา work ได้ผลจนถึงขั้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเสียเงินไปเข้าโปรแกรมกับเขาก็ได้นะครับเรา adapt มาทำเองได้เรามาดูจุดเด่นของ Weight Watcher กัน ข้อแรกเลยที่เขาโฆษณานะครับก็คือมันไม่ต้องนับแคลครับ ซึ่งนี่คือปัญหาใหญ่ของคนลดความอ้วนเลยต้องมานั่งนับแคลแล้วก็นับไม่ค่อยเป็นแล้วก็ลดไม่ได้ผลสักที ข้อ 2 คือมันทำตามได้ง่าย เพราะเขาไม่จำกัดเลยว่าห้ามกินนู่นกินนี่ กินได้ทุกอย่างเลยครับ ข้อ 3 เรื่องการออกกำลังกายเหมือนกันครับ ก็ไม่ได้มีการบังคับว่าต้องออกกำลังกายแบบ cardio แบบ weight training เท่าไหร่ แล้วแต่เราชอบเลย แล้วข้อสุดท้ายคือถ้าเรามีข้อสงสัยเนี่ยเขามีโค้ชออนไลน์ให้เราถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง และยังมี community คนที่ตั้งใจลดน้ำหนักด้วยกัน มีวัตถุประสงค์คล้ายๆกันเนี่ยลดไปพร้อมๆกันด้วย มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัว มีโค้ช มีเพื่อน มีวิธีการที่ไม่ต้องนับแคลให้ด้วย perfect เลยครับ มันเลยกลายเป็นว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลย ทีเนี้ยวิธีการของเขาคือยังไงที่บอกไม่ต้องนับแคลแล้วมันกินอะไรได้บ้างมันกินยังไง หลักการเขาคืออย่างนี้ครับพอเราสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกเขาใช่ไหมครับเขาจะคำนวณให้เราว่าเราเนี่ยกินได้วันหนึ่งเนี่ยกี่แต้มเขาเรียกแต้มนี้ว่า Smart Point ซึ่งแต่ละคนจะไม่เท่ากันโอเคไหมไอตัว Smart Point เนี่ยคำนวณจากเพศอายุส่วนสูงน้ำหนักตัวพอเราสมัครเข้าไปปุ๊บเขาจะบอกเลยวันหนึ่งคุณกินได้เท่านี้เท่านี้แต้มนะโอเคไหมสมมุติผมกินได้60แต้มเวลาผมจะกินอะไรแต่ละอย่างเนี่ยผมก็เข้าไปดูในแอปพลิเคชันเขาเลยครับว่าเมนูที่ผมจะกินเนี่ยมันกี่แต้มกินอะไรก็ได้ครับขอแค่วันหนึ่งอ่ะไม่เกิน60แต้มนี้ประเด็นที่ผมสงสัยตรงนี้คือ แล้วมันต่างอะไรจากแคลวะมึงเข้าใจผมไหมมันก็ไม่ต่างอะไรจากนับแคลป่ะแคลก็ผมกินได้ 2,000 แคลอย่างเงี้ยกินอะไรก็ได้ขอให้มันไม่เกิน 2,000 แคลก็จบไหม ปรากฏไม่ใช่ครับ ผมเข้าไปดูครับ แล้วเขาก็มีตัวอย่างให้ดูเมนูอาหารนะครับ เนี่ยครับ รูปแรกที่ผมอยากให้พวกเราเห็นครับ ถ้าเราดูเมนูอาหาร 3 อย่างนี้นะครับ มัน 230 กิโลแคลอรี่เท่ากันเลยนะ แต่พอมาทำเป็น Smart Point ของเขาครับ ปรากฏว่าตัวซ้ายสุดที่เป็นโยเกิร์ตผสมกราโนล่าเนี่ยให้แค่2 point ตรงกลางที่เป็นแซนด์วิชมีไข่มีอะโวคาโดมะเขือเทศเนี่ย4 point ส่วนตัวขวาสุดที่เป็นโดนัทเคลือบน้ำตาลชิ้นเล็กๆเนี่ยครับ10 point เลยนะมันถ้าเกิดให้ไปเลือกกินจริงๆ สมมุติผมเข้าโปรแกรมนี้แล้วผมไปเลือกกิน ผมมีโควต้าอยู่ 60 ถ้าผมดันไปเลือกกินโดนัทผมหมดไปแล้ว 10 แต้มนะ ก็เหลือแค่50 เอง แต่ถ้าผมกินกราโนล่าผสมโยเกิร์ตเพิ่งหมดไป 2 แต้มเอง เหลือโควต้าอีกตั้ง 58 แต้ม มันเจ๋งว่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี แล้วผมก็เริ่มอยากรู้ว่า แล้วเขาคิด point มาจากอะไร เพราะแคลอรี่มันเท่ากัน ก็เลยได้พบว่า point ที่เขาคำนวณนี่ครับ แน่นอนข้อแรกครับมาจากแคลอรี่เขาดูแคลอรี่เป็นส่วนประกอบ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เรื่องถัดมาที่เขาดูคือสารอาหารครับ ถ้าในเมนูนั้นๆมีโปรตีนอยู่เยอะ มีเส้นใยอยู่เยอะแต้มจะลดลงครับ หมายความว่าเราจะกินมันได้เยอะขึ้นไอ้พวกที่โปรตีนสูงอะแต่ถ้าในอาหารนั้นๆ ไขมันอิ่มตัวสูง น้ำตาลสูง แต้มก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยครับ แต้มเยอะก็หมายความว่าเรากินอาหารประเภทนี้ได้น้อย และอาหารบางอย่างเนี่ย Smart Point แทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ อย่างเช่นพวกไข่อกไก่หรือผลไม้เนี่ย Smart Point เป็นศูนย์เลย หมายถึงว่าเราสามารถกินได้เยอะกินได้ไม่อั้นเลย เขาให้เหตุผลว่าเพราะอาหารพวกนี้ครับ สารอาหารมันเยอะแคลอรี่ไม่ได้เยอะมาก และเราไม่สามารถกินจนมันเยอะเกินไปได้ง่ายอ่ะ อย่างอกไก่อย่างไข่อย่างเงี้ย อย่างผลไม้อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้แบบโหยัดจริงๆนะ มันจะไม่กินเพลินจนเกิน เขาเลย set Smart Point เป็นศูนย์จริง ๆ แล้วหลัก Smart Point ของเขาที่เขาคำนวณอ่ะ พูดง่ายๆก็คือเขาดูแคลอรี่และดูสารอาหารด้วย การที่เราดูแคลอรี่อย่างเดียวมันทำให้เราสารอาหารไม่ครบแล้วมันลดน้ำหนักระยะยาวยากครับเพราะถ้าเราดูทั้งแคลและสารอาหารเนี่ยมันจะทำให้เราเลือกได้เหมาะสม ซึ่งไอ้ตัว Weight Watcher เนี่ยเขาก็แค่รวบรวมอาหาร แล้วเลือกสารอาหารให้เราเรียบร้อยแล้วจัดเป็นแอปพลิเคชันให้เราเข้าไปใช้งานได้ง่ายๆ เพราะถ้าเราสามารถเลือกเองได้นะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเข้าโปรแกรมกับเขาเลยนะ ถัดมาคำแนะนำของเขาในช่วงเข้าคอร์สก็คือเขาแนะนำให้กินวิตามินเกลือแร่ชนิดเม็ดได้เลยนะครับ เป็นอาหารเสริมได้เลย เพราะเรื่องพวกนี้มันจำเป็นมากแล้วมันหากินครบได้ยาก แอลกอฮอล์เครื่องดื่มต่างๆ ก็สามารถกินได้ แต่อย่าลืมมันก็มี Smart Point อยู่แอลกอฮอล์เนี่ยกินได้แต่ก็อย่าให้แต้มเกินแล้วกันนี่คือ key สำคัญ และสุดท้ายเรื่องการออกกำลังกายครับเขาไม่ได้ fix เลยว่าคุณจะต้องไป weight ไปวิ่งไปปั่นจักรยาน ให้เลือกกิจกรรมที่เราชอบได้เลย อยากทำอะไรทำไปเลยครับ ขอแค่ขยับร่างกายมากขึ้น ขอแค่ไปออกกำลังกายว่างั้นเถอะ แล้วก็ระหว่างวันเขาให้ stay active ครับ คือพยายามเป็นคนที่เคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆ เท่านี้เอง ซึ่งผมเห็นด้วยนะ ผมว่าบางทีการที่เราชอบถามว่าต้อง cardio ยังไงต้อง weight อะไรยังไง รู้ไปมันก็ดีครับแต่ส่วนใหญ่รู้แล้วกลายเป็นโหยากจังเลยว่ะไม่ได้ทำอีกเอาเป็นว่าอยากทำอะไรก็ทำไปก่อนเถอะในช่วงต้นแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆก็สามารถช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ดีนะครับสรุปเลย Weight Watcher ที่ทำให้เป็นโปรแกรมลดน้ำหนักอันดับ1ของโลกมา2ปีติดแล้วก็ช่วยเรื่องต่างๆมากมายเนี่ยนะครับข้อดีหลักๆเลยคือเขาไม่ fix ตายตัวว่าไอ้นั่นห้ามกินไอ้นี่ห้ามกินซึ่งเราจะเห็นว่าสูตรการกินหลายๆอย่างที่ผมแนะนำมาก่อนหน้านี้จะ fix เรื่องพวกนี้ครับคือห้ามกินนู่นห้ามกินนี่คีโตก็ห้ามกินแป้ง vegetarian หรือวีแกนก็ห้ามกินพวกเนื้อสัตว์ถูกไหมครับแต่นี่คือไม่ห้ามอะไรเลยแต่ข้อเสียหลักๆเลยถ้าจะเอามาใช้ในเมืองไทยเนี่ยคือเขายังไม่มี database ของอาหารไทยและบริษัทนี้ก็ยังไม่ได้เข้ามาในเมืองไทยถูกไหมครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อแอปเข้ามาทำได้มันก็ไม่มีอาหารไทยด้วยแต่สิ่งที่ผมอยากให้เราเอาไอเดียของโปรแกรมของเขาไปใช้ก็คือเขาแก้ปัญหาให้คนที่ไม่มีความรู้อะครับผมพูดถูกไหมคนที่ไม่มีความรู้ว่าจะกินอะไรดีเนี่ยคุณเสียเงินให้บริษัทเขาไปสิ แล้วเขาจะกำหนดแต้มมาคุณก็โหลดแอปมาแล้วเลือกกินไม่ให้แต้มมันเกิน แต่เอาใหม่ครับถ้าเราแก้ปัญหาให้ตรงจุดกว่านั้นคือถ้าเราไม่มีความรู้เราก็หาความรู้ดีครับพอเรามีความรู้เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องเสียเงินไปเพื่อจะดูเมนูอาหารเขาอะเรามีความรู้เองเราก็สามารถเลือกกินเองได้โดยเลือกดูอะไรที่มันแคลอรี่ไม่เกินและได้สารอาหารครบเราก็จะสามารถจัดการเลือกกินได้ทุกเมนูไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยนะคุณจะไปประเทศไหนในโลกคุณก็สามารถเลือกกินเองได้เป็นหมดส่วนเรื่องว่าจะเลือกยังไงวิธีการเลือกผมก็ขอแนะนำเหมือนขายของอีกแล้วแต่มันดีจริง EP 2 New นะครับสอนวิธีการเลือกกินอาหารค่อนข้างครบเลยสำหรับ basic ไปลองดูได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของเขาที่ทำให้เขาได้ผลและผมเห็นด้วยนะครับก็คือการมีโค้ชครับเขามีออนไลน์โค้ช24 ชั่วโมงคุณสงสัยอะไรคุณสามารถถามโค้ชได้ตลอดบางทีเรื่องนี้มันเป็นเหมือนเรื่องเล็กๆนะแต่ผมเชื่อว่าหลายครั้งที่มีคนถามคำถามเข้ามาในคอมเมนต์เนี่ยเขาสงสัยจุดเล็กๆแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปถามใครอ่ะไอ้ความสงสัยพวกนี้บางทีหนึ่งมันทำให้เขาทำผิดสองเขาลังเลใจว่าเฮ้ยมันถูกทางหรือเปล่าวะแล้วทำให้เขาแบบไม่มั่นใจไม่กล้าทำต่อแล้วก็ทำให้อาจจะหยุดทำไปมันทำให้ลดน้ำหนักไม่ได้ผลถ้าคุณมีโค้ชไว้คอยปรึกษาคอยให้กำลังใจนะครับมันจะ work มากเลยมันจะทำให้เรามั่นใจว่าเราไปถูกทาง และเขาจะมี community ด้วยก็คือหาเพื่อนลดไปพร้อมๆกันนะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าเราหาได้เวลาจะลดน้ำหนักนะครับชวนเพื่อนชวนคนในครอบครัวลดไปด้วยกันหรืออย่างน้อยประกาศให้เขารู้ว่าเฮ้ยรอบนี้เราเอาจริงนะช่วยเราหน่อยช่วยสร้างบรรยากาศรอบตัวช่วยให้กำลังใจช่วยลดไปกับเราหน่อยแบบนี้มันจะได้ผลดีขึ้นนะครับสุดท้ายเลยนะครับฝากไว้เหมือนเดิมครับการจัดอันดับนี้มันก็เป็นการจัดอันดับของนักวิชาการของผู้เชี่ยวชาญซึ่งแน่นอนก็เชื่อถือได้นะครับแต่ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายก็คือมันไม่มีการลดน้ำหนักไหนที่ ดีที่สุดและเหมาะสำหรับทุกคนในโลกหรอกครับ วิธีการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดสำหรับเราเองก็ต้องเป็นวิธีการที่เราเลือกว่ามันเหมาะกับเราที่เราจะใช้ชีวิตได้แบบไม่กดดันแล้วก็ happy นะครับแบบนั้นมันจะทำให้เราทำยาวๆได้แบบมีความสุข แล้วเราก็จะลดน้ำหนักได้แบบสุขภาพดี เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสู้อยู่นะครับ ขอให้หุ่นดีสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
In a blurry time, in a foggy state, surrounded by ghosts, but you're still alive. There's no time to wait.